สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอมาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ก็สลับกันไปนะคะ บางวันก็นำเหรียญพิเศษมาให้รับชม บางวันก็ไม่มีเหรียญพิเศษก็นำเหรียญธรรมดามาให้รับชม วันนี้ก็นำเหรียญที่ราคา 1 บาทเล็กนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็มีสะสมไว้แล้ว คงจะเป็นเช่นนั้นนะคะ สำหรับบางท่านก็เข้ามาถามว่าเหรียญนั้นซื้อไหม เหรียญนี้ซื้อไหม สำหรับช่องนี้ก็ขอออกตัวด้วยก่อนนะคะว่ายังไม่ซื้อนะคะ ยังไม่พร้อม เพราะว่าหนึ่งไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็ไม่ทราบอีซื้อหรือไม่มีหน้าร้าน ไม่มีเบี้ย ไม่มีความพร้อม ก็ไม่ซื้อนะคะ ก็บอกตรงๆแล้วนะคะ ถ้าท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ก็อาจจะไม่ทราบ แต่สำหรับ FC ที่ชมมาหลายๆวันแล้วก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าช่องเหรียญของรักของหวงก็ปฏิเสธการรับซื้อ แล้วก็ยังไม่ขายนะคะ เพราะเหรียญก็มีน้อยนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญราคา 1 บาท แต่ว่า พ.ศ. 2552 นะคะ ด้านหน้าก็เป็นพระพักตร์ของพ่อหลวง ร.9 เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็เป็นปกติของเหรียญทั่วไปธรรมดานะคะ เหรียญปกติที่ยังไม่มีอะไรแปลก ไม่มีอะไรที่ผิดปกติก็ยังไม่มีราคานะคะ ส่วนใหญ่จะไม่มีช่องไหนรับซื้อนะคะ ท่านไม่ต้องถามว่าช่องไหนที่เขารับซื้อเหรียญนี้เหรียญนั้น เพราะว่าท่านต้องเสิร์ชเข้าไปดูเอาเองนะคะ เพราะว่าไม่แน่นอน บางช่องก็รับซื้อเหรียญนั้น บางช่องก็รับซื้อเหรียญนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เหรียญที่รับซื้อคือเหรียญที่แปลกทั้งนั้นนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 1 บาทเล็ก พ.ศ. 2552 ก็ถ้าว่าพูดถึงการผลิตนะคะ ก็ผลิตที่ว่าเป็นพระเศียรเล็กนะคะ ไม่ได้นำมาให้รับชมนี่นะว่าเป็นพระเศียรใหญ่นะคะ พระเศียรเล็กก็ผลิตตั้งแต่ 2529 ถึง 51 นะคะ พอถึงปี พ.ศ. 2552 นะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นการผลิตพระเศียรใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งก็หลายๆท่านก็อาจจะเก็บช่วงที่ พ.ศ. 2552 ถึง 60 ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะคะ เรามาพลิกดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นพระเจดีย์อะไรก็เหมือนเดิมนะคะ เขียนไว้ว่า 2552 ราคาก็ 1 บาทนะคะ อันนี้ทั้งสองเหรียญนะคะ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่คงจะผลิตในช่วง พ.ศ. 2529 ถึง 2551 นะคะ แล้วก็ถ้าว่าเป็นพระเศียรเล็กนะคะ ที่ คือว่าเป็นพระเศียรเล็กนะคะ รูปแบบของพระเศียรจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมีราคานะคะ ใน พ.ศ. นี้นะคะ ถ้าว่าพระเศียรเล็กอาจจะมีราคา แต่ถ้าว่าพระเศียรใหญ่แบบนี้ก็ยังไม่มีราคานะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่ามีราคาไหมนะคะ เพียงแต่นำมาให้รับชมให้ครบๆ นะคะ ว่าเหรียญ 1 บาท 5 บาท 10 บาท พ.ศ. นั้น พ.ศ. นี้ก็นำมาให้รับชมครบๆ นะคะ แต่ถ้าเหรียญที่นำมาให้รับชมนี้ก็จะสังเกตว่า ถ้าเอาแม่เหล็กมาดูดนะคะ ก็ติดนะคะ แต่ไม่ทราบว่ามีราคาไหม ติดเลยนะคะ ติดขึ้นดูดมันจะลวดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าราคาไม่ทราบว่า ถ้าติด แม่เหล็กดูดติดนี่จะมีราคาไหม อันนี้ก็ไม่สามารถจะทราบได้ เพราะว่า พ.ศ. เป็น พ.ศ. 2552 ตามที่ว่าท่านเห็นอยู่นี่ค่ะ 2552 แต่ว่าเขาบอกว่า 2552 จะมีสองแบบ คือแบบที่ผลิตแล้วออกมาเป็นพระเศียรเล็ก แล้วก็ผลิตออกมาเป็นพระเศียรใหญ่ ถ้า 2529 ตั้งแต่ต้นๆ มาจนถึง 2551 นะคะ ก็เป็นพระเศียรเล็ก ถ้า 2552 เป็นต้นมาจนมาถึงปี 60 นะคะ เอาถึงปี 60 ก็ถือว่าพระเศียรใหญ่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านฝึกการเปรียบเทียบนะคะ จะได้ไม่ต้องเที่ยวสงสัยนะคะว่า อ๋อ ไซพระเศียรเล็ก ไซพระเศียรใหญ่ เพราะว่าเราพบ พ.ศ. นี้ ถ้าว่าเป็นพระเศียรเล็กอาจมีราคาแล้ว แต่ถ้าไปพบตั้งแต่ พ.ศ. นู้น ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ก็มีราคาแล้ว ส่วนมากจะกลับไปกลับมานะคะ เราก็จะไม่หาที่อายๆ มาซื้อนะคะ ก็ต้องซื้อสิ่งที่ว่ามันแตกต่างนะคะ ถ้า พ.ศ. 2529 ถึง 51 พระเศียรเล็ก เขาก็ต้องการพระเศียรใหญ่ที่ผลิตผิดพลาด แต่ถ้า พ.ศ. 2552 ถึง 60 ผลิตเป็นพระเศียรใหญ่ เขาก็จะซื้อแบบพระเศียรเล็กนะคะ ก็ขอให้ท่านทำใจเอาไว้นะคะ ไม่ทราบอีทำพรือ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน แล้วก็จะนำเหรียญ พ.ศ. ที่หาได้มาให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆ นะคะ อย่าหนีไปไหนเสียก่อนนะคะ เข้ามารับชม เพราะตอนนี้มีคนเข้ามารับชมน้อยเกินนะคะ จนว่าคนทำคลิปท้อถอยไปแล้วนะคะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ถ้าหายไปก็แสดงว่าเพราะร่างกายสุขภาพไม่ดี สำหรับวันนี้ขออำลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ